ฝากทุกคนกดติดตามช่องสำรองของผม หรือจะกดติดตามได้ที่มุมขวาบนได้เช่นกัน เฮลโลสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะกับผมนาง KOPPOK TvT เดี๋ยวเราก็ มาแนะนำนะครับแอปสำหรับการบันทึกหน้าจอหรืออัดหน้าจอนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับจะอธิบายโดยละเอียดนะวิธีการ บันทึกนะครับแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดอ่าอย่างแรกครับเราจะต้องเข้าไปที่ Play Store ก่อนครับและพิมพ์ว่า Screen Recorder ครับก็จะเห็นรูปวงกลมสีแดงนะครับข้างในเป็นสีขาวนะครับก็ให้เข้าไปนะครับจากนั้นครับให้กดติดตั้งและเปิดขึ้นมาครับ พอเปิดขึ้นมานะครับให้เข้าไปที่ตั้งค่าหรือ setting นะครับแล้วก็ตั้งค่าตามผมนะครับแล้วแต่นะว่าใครจะตั้งค่าตามผมหรือเปล่าแต่ตั้งค่าตามผม มันจะลื่นขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ภาพชัดพอสมควรนะครับก็อันแรกนี่ก็สามารถ ใส่ไว้ใน เอส ดี card ได้นะครับ นะแอปนี้สามารถบันทึกวิดีโอไว้ใน เอส ดี card ได้อันที่สองก็เปิดไอคอนเพื่อแจ้งเตือนนะครับคือระหว่างการบันทึกเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนอยู่ที่ เอ่อเขาเรียกว่า notification นะครับแล้วก็หน่วงเวลาห้าวิหรือ countdown นะครับคือพอเรากดแล้วมันจะมันก็จะนับถอยหลังให้เรานั่นเองครับเพื่อบันทึกนะครับ ต่อไปก็เป็นความละเอียดของวิดีโอครับของผมก็จะอยู่ประมาณแปดร้อย คูณอ่าสี่ร้อยแปดสิบนะครับก็ให้เอามันจะเป็นขีดนะครับให้ให้ปรับสุดเลยครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับตั้งวิดีโอเป็นแนวนอนตลอดหรือว่าใครจะเอาอัตโนมัติก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับต่อไปคือ frame rate นะครับให้ตั้งค่าที่สามสิบครับทำไมพี่ไม่เอาอ่าหกสิบนะครับที่จริงแล้วอ่าแอปตัวนี้นะครับสามารถบันทึก frame rate ได้ถึงแปดสิบนะครับแต่ผมไม่ขอเอาแล้วกันเพราะว่าทำให้เครื่องหน่วงและร้อนง่ายนะครับ เออส่วนต่อไปครับคือคุณภาพของวิดีโอให้อยู่ที่สามเมกหรือห้าเมกนะครับจะดีมากหรือเปล่านั่นเองครับนี่คือเดาล้วนๆครับหรือเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับฝากด้วยนะครับ ต่อไปครับจะเป็นการบันทึกเสียงครับเปิดบันทึกเสียงไปเลยครับกับไมโครโฟนเป็นมิกครับคือถ้าเป็นมัดนี่คือ จะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับคือมันเป็นการปิดเสียงนะครับหรือเงียบนะฮะคุณภาพของเสียงให้ปรับสุดเลยนะครับของผมก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี อ่ากิโลบิต per sec นะครับ per sec นะครับ อ่าก็ส่วน Face Cam ก็บันทึกหน้าครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ <laughs> ไม่ใช่ละ ต่อไปนะครับวิธีการบันทึกนะครับให้กด ที่ รูปบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนข้างล่างนี่จะเป็น ขนาดไฟล์ที่เราบันทึกนะครับอ่า ต่อไปครับถ้าจะหยุดการบันทึกครับให้เลื่อน notification ลงมาแล้วก็กดหยุดบันทึกได้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหม อ่าแล้วก็สามารถวาดรูปได้ด้วยนะครับวาดรูปแล้วก็บันทึกหน้าได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ต่อไปครับพอเรากดหยุดเสร็จนะครับมันจะแจ้งเตือนมาว่าคุณจะดูทันทีหรือแชร์เข้านะครับก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่าเหมือนกับถ้าบันทึกเสร็จนะครับ ก็ถ้าเข้ามาในแอปเนี่ยสามารถกดลบก็ได้นะครับ หรือแชร์หรือว่าจะมีการแจ้งเตือนว่าไฟล์ทั้งหมดนะครับที่ใช้ไปนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับขนาดของไฟล์นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าใครนะครับจะตัดต่อคลิปแล้วหาไฟล์ไม่เห็นครับ ให้พิมพ์ไปในข้อมูลส่วนตัวหรือ Explorer นะครับว่า null หรือ null นะครับ จากนั้นนะครับจะมีไฟล์หนึ่งครับที่เป็น com null screen recorder นะครับ ก็ให้เข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะเห็นวิดีโอของเรานะครับ ก็กดย้ายไปที่ เอส ดี card นะครับ วางแล้วก็เปลี่ยนชื่อสักนิดสักหน่อยครับ เพื่อให้มันรอบคอบขึ้นครับ คือจะเห็นนะครับ จากนั้นก็สามารถตัดต่ออัปโหลดได้สำเร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมพูดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะ อาจจะสับสนเพื่อนๆนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็วิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมากด stop คลิปให้ดูครับว่ามันหยุดได้จริงหรือเปล่านะครับ <laughs> มาลองดูกันเลยครับ อ่า นี่ครับ กดนะครับ กดเลย